ສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ວັນທີສີ່ເນາະ ບຸນທາດຫຼວງເປັນຄືນຂອງວັນທີສີ່ເນາະ. ໄປຕຸ້ມເປົ່າເນາະ. ມີແຕ່ແຖวนี้แล้วก็สัตว์มังกรจะสัตว์น่ะใช่ มีแต่แถวนี้แล้วก็สัตว์มังกร มีแถวนี้บ่โอ้ แม่น่ะ ไปทางนี้
ไปไปรอแถวเดิม
ทางหลวงพุ่นที่ทางหลวง
ไปทะลวง
บ่ไปว่าทางหลวง บ่ขึ้นติบ่ ก็บ่ฮู้ลืมเหรออีแม่นแล้วติบ่ ไม่หรอ
เลเดอร์เลเดอร์เสื้อในการเงินสามตัวแสนกีบสามตัวแสนกีบเสื้อผู้สาวหกสิบเก้าพันกีบค่ะเบื้องต้นเด้อ
รู้เปลี่ยนรู้เปลี่ยนรู้ตัง ครอบครอบครัว อ้าว ภาษาเวียดเป็นหนึ่งภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งที่ว่าจังไดล่ะบัดนี้ เอ่อเกียรติชูเกียรติชูเตียนเกียรติชูตังมาจากออสเตรเลีย จากเมืองหยังบ่ฮู้ ประเทศออสเตรเลียโมทนาท่านให้ใช้ปัจจัยอีก สองพัน บาทเอาได้รับแล้วขออนุโมทนาสาธุทีเดียวเขียนสองภาษาเขาจะเอาภาษาลาวไปทันทีเนาะถึงจะได้ก็แล้วแต่ผู้ขาจะมาอ่านได้เบิดเนาะได้เบิดผู้เดา เป็นต้นไม่ออกก็ บ่เป็นอย่างเอา ต่อมามีแม่พอออกไทยเพชรครอบครอบครัว บ้านสาควาเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้รับและขออนุโมทนาสาธุ แม่ออกสุทองมาจากแขวงสระเขตโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้รับและขออนุโมทนาสาธุ แม่ออกมาไล่ทาง บ้านเชียงคำพวกเมืองชุมแสงสวรรค์เขตโอ้โหมาไกลพอสมควรโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้รับและขออนุโมทนาสาธุ
หนึ่งแสนกีบแล้วก็มีท่านข้าไปออกบุญคำ บอเล็กคือกัน แต่ไม่ออกบุญคำมาจากบอเล็ก เมืองไส้ธานี
ป่าเป็นเรื่องงานที่เกิดออกไปเป็นเมืองใต้นครหลวงเวียงจันทน์เลยสร้างขึ้นทั่วประเทศรวมทั้งภายในประเทศที่ความสุขความเจริญมีความสุขแล้วเจริญผลจับไปที่ไหลเข้ามาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา
นครหลวงเวียงจันทน์พัฒนาอีกห้าพันกีบสา ธุ มาเยือน มามาไม่ออก มาหลายกัน ไม่ นะครับ มา มีเนี่ย
เป็นว่าคนคนนี้จะมีภัยเป็นเปลี่ยนแปลงแม่ออกได้ขั้นกับไม้ประกาศมาอีกแล้วเป็นลูกเส้นแก่พระป่าพัฒนาท่านไหนพ่อเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบนะครับและขออนุโมทนาสาธุ
แล้วก็ติดตามด้วย สาวน้อยพัฒนาของ มาจากเมืองแสน
แม่ออกสุภกรเพื่อพระป่าพัฒนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบนะครับและขออนุโมทนาสาธุ
มาจากบ้านเมืองแสน
หลวงปู่แสงหูตกบ้านดันไต
อนุโมทนาบุญเด้อออกเรื่องเทศเด้อ
หกวังเวียงนครหลวงเวียงจันทน์เป็นกับโมทนาทานใน
หาพันกีบนะครับแล้วอยู่ดีมีแห้งให้มีความร่ำรวย
เป็นปัจจัยอีกห้าสิบพันกีบสาธุไอ้คนโลกโลกใต้ลูกหลานลูกในหลานออกต้นญาติโยม
ร่ำรวยเด้อ เป็นเศรษฐีแล้วบ่เนี่ย เออเฮ็ดบุญบ่ได้
ต่อสาธนิกชนทั้งหลายได้เพิ่มพุทธราศีบารมีของหลวงปู่เดินไปเด้
บ่เฮ็ดบ่ดีได้ออกเฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่นี่ เออ อาจารย์บ่คักบ่ปฏิทินมาแล้วคักบ่นี่เนาะ
อ ให้มีอายุยืนยาวได้เข้าสู่พระพุทธศาสนาอยู่ในพระพุทธศาสนาฮอดหาพันภาวาสาตาต่อเท่าชั่วกาลนานบ่ขาดเถ
เออบ่ได้บ่ครอบครอบข้อมูลบ่นี่ถือว่าคักอยู่บ่นี่ เออเขียนชื่อนามสกุลแล้วไม่ออกคักคักก็มีเด้อิ
ดอาจารย์
เออบ่นี้อาจารย์บ่ปฏิทินมาแล้วคักบ่นี่เออบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดบ่พอได้ก็ได้
แม่ออกไม้ครับเย็นไล่วัดกับกระบวนพัฒนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบนะครับแล้วขออนุโมทนาสาธุปฏิทินอันไว้ไว้ไม่ออกก็
เฮ็ดบ่พอรวยก็รวยเออท่านทำการค้าปลูกต้นไม้ก็เป็นหมากดีบ่ได้ไม่ออก
ผ่านมานี่ก็ไว้แล้วยังก็เขาไปไว้
เออนั่นแหละก็ขออนุโมทนา
ยังมีได้ใส่สปีดอยู่นะ
เออบ่แม่นเล็กวัดวัน
ก็พอองค์นี้มีสปีดนำพร้อมเนาะ
ของพ่อออกแสงอยู่วัด
ไอ้แม่อยากโมทนาเอาเขียนซื้อให้แม่แม่ก็หน่อยเออ
อยู่บ้านเนาะ อ่าอยู่บ้าน
แม่ออกสำรานสีสวัสดิ์โมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหาสิบพันกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุกองออกสินแม่ออกสินประสงค์สีสวัสดิ์โมทนาฐานะสิบพันกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุพ่อออกคำพาด จันทาวงโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบแต่หับและแม่ออกเพชรสมรโมทนาฐานหนึ่งแสนกีบแต่หับและขออนุโมทนาสาธุพ่อออกฟังเหลมแม่ออกเตี้ยโมทนาฐานอีกหนึ่งแสนกีบแต่หับและขออนุโมทนาสาธุ แม่ออกฟังแต่นำอยากกั้นใจเด้อจะหน่อยเย็ดเบียดไปเย็ดเบียดไปกั้นใจน้ำอาตมาก็สิก๊อกเลยอ้าวบีบเลี้ยงเอากันบ่ได้ได้ไม่ออก <laughs> โอ้ยเนาะแต่อาตมาบ่ได้เคยว่าไหวว่าซาบ่ได้ก็เสียสาระ <laughs> เออเอา สาธาต้น
ญาติโยมเนาะ
เอาถึงพ่อแม่ประชาชน
สภาอยู่ที่
เอออยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้
ที่ว่ามาเที่ยว ในบุญนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ของพวกเราเนาะ
ความ
อ่าแต่ละท่านนี่จะรักษาความสะอาดความสุขความงามกันเด้อเนาะ
แต่อยู่ที่ อ่าใช่ ที่ทางพ่อแม่
อ่า ว่า
แม่คนใจบุญ
งานไม่เกินแล้วเนาะ
ที่ มาแต่ก็ไม่เลือกทำเลยเนาะ
กินเบียร์ให้ถูกต้องเนาะจะมีอย่างครับเลย
และก็มีสัทธาของแม่ออกไวพรเนาะ
นี่ ส้ม ชาวบ้านบุตรเรื่องพุ่นเนี่ยส้ม เนี่ยเสียงเปิดเพลงอยู่หนึ่ง
มาจากบ้านดงจันทร์ เมือง
หวานนั่น
หนองบกแขวงคำมวนเนาะพัฒนาอีกหนึ่งแสนกีบสาธุ
ได้กันนะ
และก็มีสัทธาแม่ออกบัวไล่
เฮ็ดบุญ
มาจากบ้าน ทางขาว เมืองไทยธานีนครหลวงพัฒนาหนึ่งแสนกีบด้วยเนาะสาธุแม่บัวไล่เด้อเด้อหนึ่งแสนกีบเนาะเด้อ อ่าแยกแยกแม่
เอาเฮ็ดบุญเนี่ย
เอาคนไหนผู้พงขึ้นรถกับแจ้งที่ออฟโรดเด้อเอาจ้าผู้ดีเงี้ยเด้อ แต่อยู่ดีแม่ขอบคุณขอบใจโอ้ยไม่ออกคนว่าไม่ออกกับท่านสมัยเนี่ยดิ ผู้นั้นแต่แจ้งคิวออฟโรดต้องเป็นโอ้ยบอกว่าไม่ออกถ้าคุณก็ท่านสมัยมันว่าท่านนี้ขึ้นรถเออท่านสมัยอยู่เนาะ เออแล้วก็ติดตามด้วยท่านมาของไม่ออก รถตีแสงมันคงมาจากบ้าน ที่พุทธใต้เมือง ที่ปูนแขวงขมวนเนาะจากวัฒนปัจจัยหนึ่งแสนกีบสาธุขอบใจท่านไม่ออกรถตีนะแสงมันคงเนาะ
เที่ยว
หนึ่งแสนกีบได้รับแล้วแล้วก็มีเสื้อผ้าของ
ทะเบียนรถ
อ่าแม่ออก อ่าพ่อออกคงคำ
สองศูนย์ศูนย์
จันทมณีมาจากเมือง
ก สองศูนย์ศูนย์สามเนาะ
อ่ามาจากเมืองหินปูน
ก สองศูนย์ศูนย์สาม
อ่าแขวงขมวนพัฒนาหนึ่งแสนกีบสาธุ
เที่ยวที่เจ็ด บ้านโพสะอาด
แล้วก็มีสัทธาของ
อ้อมสองเนาะ ปัจจุบันนี้ตันทางไปอยู่เด้อ
อ่าแม่ออกคำพร มาจากต้นโฮง อ่าบ้านต้นโฮงเมืองไทยธานีนครหลวงจันทร์พัฒนาเอหามุนกีสา
ประกาศอีกที่นึงเนาะ หาเจ้าของรถ
ด้วย
ก
อ่านตา
สองศูนย์ศูนย์สาม
เงินไหลนองทองไหลมา
รถเรือสีแดงเนาะ ถ้าว่าเป็นรถของท่าน
แม่ด้วย
ให้ไปยังย้ายใช้เสียงออกจากคนนั้นเด้อ
มาหลาย เอกาเนาะเอกาจงข้าขาไหน รับอยู่ไหน ไปใจในมันก็ที่เด้อ แล้ว ไม่ออกต้องเพื่อน เนาะ เออมาทำบุญวันนี้นี่เฮ็ดผู้พ่อได้ก็ได้ไม่ออกเฮ็ดผู้พ่อรวยก็รวย เออเฮ็ดถึงมือคนมาทำบุญถึงที่ท่านทำบุญถึงที่นี่สิบปีก็บ่รวยไม่ออกเดี๋ยวจะมาค้าขายนี่ถึงต้น เออขายจะได้กำไรกำไรเนาะทำบุญถึงมือไม่ออกวันนี้
ເສື້ອເດີ ບໍ່ນ້ອຍບໍ່ໃຫຍ່ກໍມີ ເກືອບຄູ່ລະຊາວພັນກີບ ເສື້ອແຂນຍາວສີ່ສິບຫ້າ
มันลงเอาหรอวะส้ม
ดูเรื่องดูเรื่องดูฟัง ครอบครอบครัว อ้าว ภาษาเวียดเป็นหนึ่งภาษาอังกฤษเป็นหนึ่งไม่ได้จังไดอะ เอ่อเกียรติชูเกียรติชูเตียนเกียรติชูตังมาจากออสเตรเลีย จากเมืองยังบุญเลย ประเทศออสเตรเลียโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีก สองพัน บาทเอาได้ครับแล้วขออนุโมทนาสาธุเดียวเขียนสองภาษาเขาจะเอาภาษาลาวไปบันทึกเนาะถึงจะได้ก็แล้วแต่ผู้ขาจะมาอ่านได้เบิดเนาะได้เบิดผู้เดา คนต้นไม่ออกก็ บ่เป็นอย่างเอา ต่อมามีแม่พอออกไทยเพชรครอบครอบครัว บ้านสาวาเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์โมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้ครับและขออนุโมทนาสาธุ แม่ออกหนึ่งทองมาจากแขวงสระเขตโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้ครับและขออนุโมทนาสาธุ แม่ออกมาไล่ทาง บ้านซื้อคำพวกเมืองที่แขวงสระเขตโอ้โหมาไกลพอสมควรโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบได้ครับและขอ
แสนกีบสาธุอนุโมทนาเด้อไม่ออกทุ่งรักเด้อ หนึ่งแสนกีบแล้วก็มีท่านท่าไม่ออกบุญคำบอเล็กคือกัน แต่ไม่ออกบุญคำมาจากบอเล็ก เมืองไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์พัฒนาอีกห้าพันกีบสาธุ มายืน
ทางภายในประเทศที่พอพอเตือนที่เป็นผู้แพ้จะได้ผลกับเป็นผู้หลายๆที่เข้ามาอุปถัมภ์ความเรื่องพระพุทธศาสนา
มามาแล้วก็ ใส่มาหลายอย่างใหม่ นะครับ มากหน่อย มีแนวบอก
เป็นว่าคนตัวนี้ทั้งมีภัยเป็นเกียรติแรงไม่ออกได้พันกับไม้ประกาศมาอีกแล้วเป็นลูกเส้น
แล้วก็ติดตามด้วย สาวน้อยพัฒนาของ
แก่ว่าป่าพัฒนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนเกียรตินะครับและขออนุโมทนาสาธุ
มาจากเมืองแสน
แม่ออกสิบกรแก้วของป่าพัฒนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนเกียรตินะครับและขออนุโมทนาสาธุ
มาจากบ้านเมืองแสน แขวงจำปาสักเนาะ
หลวงปู่แสนภูลงบ้านดันไตใจโคเมืองเชียงรายนครหลวงเวียงจันทน์เป็นโมทนาทานใน
อีกสาธุ อนุโมทนาบุญเด้อบอกเด้อเด้อเด้อ หาพันกีบได้รับแล้วอยู่ดีมีแห้งให้แห้งปังๆด้วย
เป็นปัจจัยอีกห้าสิบพันกีบสาธุไอ้พุทธโภครอบครัวลูกในหลานออกต้นญาติโยม
ร่ำรวยเด้อ เนาะ เป็นเศรษฐีได้บ่เนี่ย เออเฮ็ดถูกบ่แล้วบ่บ่บ่เฮ็ดบ่ดีไม่ออกเฮ็ดบ่ดีบ่งามบ่นี่
ที่ต่อสาธารณชนทั้งหลายได้เพิ่มพุทธราศีบารมีของหลวงปู่เดินไปเด้
เออ อาจารย์เบิ่งคักแต่บ่ปฏิทินมาน่ะคักบ่นี่เนาะ
อ ให้มีอายุยืนยาวได้เข้าสู่พระพุทธศาสนาอยู่ในพระพุทธศาสนาฮอดห้าพันภาษาตราบต่อเท่าชั่วกาลนานบ่ขาดเถ
เออบ่ได้บ่ขอข้อมูลบ่นี่คือว่าคักอยู่บ่นี่ เออเขียนชื่อนามสกุลแล้วไม่ออกคักรักก็มีเด้อิ
ดอาจารย์
เออมื้อนี้อาจารย์เบิ่งปฏิทินมาแล้วคักมื้อนี้เออบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดบ่พอได้ก็ได้มื้อนี้
แม่ออกไม้ครับเป็นรายวันกดกระพวงมกราท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหนึ่งแสนกีบนะครับแล้วขออนุโมทนาสาธุผมเพื่อจะได้อ่านไวๆ
เฮ็ดบ่พอรวยก็รวยเออท่านจะทำการค้าปลูกต้นไม้ก็เป็นหมากดีบ่ได้ไม่ออก
ไม่ออกก็ ผ่านมานี่ก็ไวแล้วอันนี้ยังบ่ทันได้ไว
เอออันนั้นก็ขออนุโมทนา
ยังมีแต่ใส่สปีดอยู่นะ
เออบ่แม่นเฮ็ดบัดเอาบ่ได้
ก็พอองค์นี้มีสปีดนำพร้อมเนาะ
ของพอออกแสงอยู่วัด
ไอ้แม่อยากโมทนาเอาเขียนซื้อให้แม่แม่ก็ได้
อยู่บ้านเนาะ
เออ
อ่าอยู่บ้าน
แม่ออกตำรานสีสอนโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยอีกหาสิบพันกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุก็ออกสินแม่ออกสินประสงค์สีสวัสดิ์โมทนาฐานะสิบพันกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุพ่อออกคำพัด จันทาวงโมทนาท่านไหนเป็นปัจจัยหนึ่งแสนกีบแต่แล้วแม่ออกเพชรสมรโมทนาฐานหนึ่งแสนกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุพ่อออกท้องเหลมแม่ออกเตี้ยโมทนาฐานอีกหนึ่งแสนกีบแต่แล้วขออนุโมทนาสาธุ ແມ່ອອກຟັງໄປນຳ ຢາກກັ້ນໃຈເດີ ຈະໜ້ອຍວຽນວຽນໄປວຽນໄປ ກັ້ນໃຈນຳອາດຕະມາກໍຊິຊັກເລີຍ ອ້າວ ບີບລຽງເອົາກັນບໍ່ໄດ້ໄດ້ແມ່ອອກ <laughs> ເອີເນາະ ຈາອາດຕະມາບໍ່ໄດ້ ເຄີຍເວົ້າໄວເວົ້າຊ້າບໍ່ໄດ້ ກໍເສີກະກະ <laughs> ເອີ ເອົາ
ສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນກຸສົນ
ຊ້າໆຕົ້ນ
ຍາດໂຍມເນາະ
ເອົາເຖິງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນທີ່ວ່າມາທ່ຽວໃນບຸນນະມັດສະການພະທາດຫຼວງວຽງຈັນຂອງພວກເຮົາເນາະ ແຕ່ລະທ່ານຈະຮັກສາຄວາມສະອາດຄວາມສະອາດຄວາມງາມກັນເດີເນາະ
ແຕ່ທີ່
ເນາະ.
ນີ້ ສົ້ມ ເຈົ້າບ້ານກູຈະນອນຢູ່ພຸ້ນເດ້ສົ້ມ ນີ້ສຽງເປີດເພງຢູ່ນີ້ ຫວານນະ
ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ໂມທະນາອີກໜຶ່ງແສນກີບ ສາທຸ
ໄດ້ກັນ
ແລ້ວກໍມີສັດທາແມ່ອອກບົວໄລ
ເຮັດບຸນ
ມາຈາກບ້ານຜາຂາວ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງ ໂມທະນາໜຶ່ງແສນກີບເນາະ ສາທຸ ແມ່ບົວໄລເດີ ເດີ ໜຶ່ງແສນກີບເດີ
ເອົາເຮັດບຸນເດ້
ເອົາຜູ້ໃດບໍ່ພົກເງິນສົດກໍໄດ້ແຈ້ງທີ່ເອົາໝົດເດີ ເອົາສາທຸ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ແຕ່ຢູ່ດີມີແຮງ ຂອບອົກຂອບໃຈ ໂອ້ຍ ແມ່ອອກ ເພິ່ນວ່າແມ່ອອກກໍທັນສະໄໝແທ້ນີ້ ຜູ້ໃດກໍແຈ້ງຄິວເອົາໝົດເປັນ ໂອ້ຍ ບໍ່ວ່າແມ່ອອກ ທຳບຸນບໍ່ທັນສະໄໝ ເພິ່ນວ່າ ຄັນມີເງິນສົດ ເອີ ທັນສະໄໝຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍຕິດຕາມດ້ວຍສັດທາຂອງແມ່ອອກ ດົນຕີ ແສງມະນີວົງ ມາຈາກບ້ານຫີນບຸນໃຕ້ ເມືອງຫີນບູນ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ໂມທະນາປັດໄຈໜຶ່ງແສນກີບ ສາທຸ ຂອບໃຈນຳແມ່ອອກດົນຕີເດີ ແສງມະນີວົງເນາະ ໜຶ່ງແສນກີບໄດ້ຮັບແລ້ວ ແລ້ວກໍມີສັດທາຂອງແມ່ອອກ ພໍ່ອອກວົງຄຳ ຈັນທະມະນີ ມາຈາກເມືອງ ມາຈາກເມືອງຫີນບູນ
ສອງສູນສູນສາມ
ແຂວງຄຳມ່ວນ ໂມທະນາໜຶ່ງແສນກີບ ສາທຸ ແລ້ວກໍມີສັດທາຂອງ
ປັດຈຸບັນນີ້
ແມ່ອອກຄຳວອນ ມາຈາກໂພນໂຮງ ບ້ານໂພນໂຮງ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໂມທະນາອີກຫ້າໝື່ນກີບ
ແລ້ວກໍອີກທີ່ໜຶ່ງເນາະ ເຈົ້າຂອງລົດ ກ ຫ ສອງສູນສູນສາມ ລົດວີອອສສີແດງເນາະ ຖ້າວ່າເປັນລົດຂອງທ່ານ ໃຫ້ໄປຍັງແນ່ໃຊ້ສວຍອອກຈາກບ່ອນນັ້ນເດີ.
ມາທຳບຸນມື້ນີ້ນີ້ ເຮັດບໍ່ພໍໄດ້ກໍໄດ້ ແມ່ອອກ ເຮັດບໍ່ພໍລວຍກໍລວຍ ເຮັດຖືກມື້ ເພິ່ນວ່າທຳບຸນຖືກທີ່ ຄັນທຳບຸນບໍ່ຖືກທີ່ນີ້ ສິບປີກໍບໍ່ລວຍ ແມ່ອອກ ເຮັດຢູ່ເມືອງຄ້າຂາຍນີ້ຖືກໂທດ ຂາຍຈະໄດ້ກໍບໍ່ເຫັນກຳໄລເນາະ ทำบุญถึงมือแล้วไม่ออกมา แล้วมา พิธีกรจะบอกไปนั่งไปเท้าหน่อยไปนั่งไปไปนี่หลัง คนลง ลงท่านบ่อย ลงการได้ได้เก็บกันมา เก็บกันมาประกาศได้เด้อ เขาประกาศประกาศเด้อผู้ใด อ่าถือธงอยู่ทางด้านหลังหรือว่าทางด้านข้าง เวลาปัดไปมันดัง
สามโตแสน สามโตแสนเด้อ เรเดอร์ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาว โตหนึ่ง สามสิบห้า สามโตแสนกีบ เรเดอร์ เรเดอร์ สามโตแสน สามโตแสนเด้อ